โอเคครับวันนี้ก็จะมาเล่นเกม Minecraft แมปผีอีกแล้วกันนะครับ เล่นบ่อยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับช่องเคเบิลทีวีนะครับ ก็ได้เปิดมาก็ได้เจอกับซีน่าตัวใหญ่ๆที่กำลังกอดบ้านอย่างยิ้มอย่างมีความสุขนะครับ ได้กอดบ้านแล้วก็กางแขนกางขาฉีกขา เพื่อมากอดบ้าน
น่ารักนะ
หน้าตรงไหนวะน่ากลัวมากเลย
เสือ
เสือกต่อยไว้ อันนี้คือ มันกดหมดยาก ไอ้โอ้น่ากลัวจัด อีต้องรับตั้งสติก่อนเล่นนะครับพี่น้อง <laughs> ต้องตั้งสติก่อนเล่นเพราะมันน่ากลัวอยู่นะครับถ้าเกิดมึงลงมาเล่น
น่านะ มันไม่น่ากลัวหรอก
ได้เจอเห็นบ้านตัวหนึ่งที่บ้านมันดูซับซ้อนมาก
หยุดโหเป็นน่ากลัวเลย
โอ้ย
ทำไมคนเป็นอย่างนั้นอ่ะ
เดี๋ยว ทำไมเป็นอย่างเงี้ย
ไม่รู้
ผมมีการดูด้วยดูผู้ชมครับดูบ้านมันดิบ้านมันโคตรซับซ้อนอันนี้คือบ้านเขาวงกตเหรอครับเนี่ย
ผมไม่กลัวผี
ไม่ก็มีก็มึงก็ไปคนเดียวไป แม่งเปิดไม่ได้เว้ย อ๋อ ไอ้ห้องนี้โอ้ ตายไหนไปเลย
ไป เราไปทั้งคู่เลย
อ๋อไอ้มีกุญแจ
เจอตอนนั้นแค่โคตรต่อยแม่งแค่นั้นแหละ
เก็บเก็บได้แล้วห้องนี้เปิดได้ไหม
อุ้ย
โอ้ห้องนี้เปิดได้ปะ
คิดว่ากูจะตกใจได้ไงวะ
คือ ฮะในไหนอะ
มืด
ไหนอะ รับทราบครับแม่
อะไรวะของมึงทำไมแม่งไม่เรียกผมเลยวะพี่เนี่ย
แม่ไม่เคยเล่นต้าเลย ป้าแม่เป็นอะไรไม่ทำให้ ไอ้ต้า เอาใจเย็น ยังไม่มี แม่ควรอาจจะไม่ทำให้ไง เล่นต่อดีกว่า
อ๋อ
ดูผู้ชมครับตอนนี้แล้วก็ได้
มึงก็เปิดเลยสิ ผียังไม่กลัวหรอกนะเชื่อกูอุ้ย
อุ้ยเอ้ยแต่ดูหน้าตามันดิ
น่ารักนะ
เรา เนี่ยบอกแล้วคือเราตายไปหนึ่งอ่ะ
โอ้เราตายหนึ่งดอก
ต้องตายห้ามตาย8 ครั้งเว้ย
ง่าย
ไอ้เหี้ย
แต่ครั้งไม่โคตร
ห้องนี้เปิดได้ครับ อะไร มีหนูด้วยผู้ชมไหมครับโคตรสมจริงอ่ะ มีหนูด้วยป่ะ มีกุญแจได้กุญแจเก็บ ใครปิดประตูตัวใจตกใจหมด
ไม่ได้เส้นยิง
โอ้โหชั้นสองต้ามาแล้วคือชั้นสองเลย
ไปเลยดิ
กุญแจห้องอันนี้คือกุญแจเปิดห้องไหนบ้างเนี่ย
อ่ะมึงไปไหนอ่ะ
ฮะ
อ๋อ
อยู่นี่ไง
ตะชิตะงอ มึงไม่หลับเว้ย
เอ้ยเดินเช้าอ่ะมาเลยดิเดี๋ยวคุณดูก่อน บ้าน โอ้โหดูดิบ้านแม่งโคตรงง
ตอน
ฮะ
ข้างนอกมีเซอร์ไพรส์
ตาข้างหลังมึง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 หายไปหายไปหายไปไอ้เหี้ย
กูไม่กล้าหัน อะไรอ่ะ
เมื่อกี้เซนีน่ามันเดินตามข้างหลังมึงเมื่อกี้มันเดินอย่างช้าๆมึงไม่เห็นเหรอ
กูไม่กล้าหัน จริงๆก็
อุ้ยข้างหลังมึงใหม่อะ ร้อยแตกสอง เอ้ยมันน้องคานทำไมอ่ะ โอ้ยต้า
มันสักอย่างแล้ว เราแตะว่าไงตัวน้ำแตก
อ๋อเราไม่ได้ตายไม่ได้ตายโอเค
คืออะไรมันเริ่มใหม่ได้เฉยอ่ะ
เมื่อกี้มึงบอกว่าไงนะ โอ้ก็มันทำไมน้องต้องทำอย่างนั้นด้วยไม่เข้าใจเลยเมื่อกี้มันอยู่ข้างหลังมึงไม่เห็นเหรอ
ทำไมห้ามมองหน้าเหรอ
ใช่ห้ามมองข้างหลังแล้วก็ห้ามมองหน้าน้องด้วยมึงต้องหลบหน้าน้องเว้ยนี่คืออะไร
โอเค มึงอยู่ไหนมึงอยู่ชั้นล่างกูอยู่ชั้นสอง
อะไรนะ
หนามึงอยู่ชั้นล่าง
ตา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 ในที่ไหนอยู่ที่ไหน
เหมือนเดิมอ่ะที่เราตายอ่ะ
ตรงไหนวะ
สองไง
ชิบหายหันไปข้างหลังโดนแน่เลยนี่ลงมาก่อนได้ไหม กูไม่กล้าหันไปข้างหลัง
มึงเดินมาช้า มึงทำอะไรอยู่เนี่ย นี่ไง
นายอยู่ไหน ตาอยู่ไหน
เนี่ย
ไหนอะ อ๋อ
ในมึงทำอะไรอยู่
เออ ห้ามมองหน้าห้ามมองหน้า กูหันไปไม่ทันนอทำไมหน้าจอเป็นอย่างนี้เนี่ยหน้าจอกูบั๊กเหรอ กูหันอะไรไม่ได้เลยนะน่ะ
กูหายไม่ได้
โอเคแต่ไปห้องนี้แล้วก็เปิดประตู กูหันอะไรไม่ได้เอ้ยห้องนี้เปิดอะ กูหันอะไรไม่ได้เลย น้ำฟ้าทองเนาะ เราต้องเดินไปอย่างนี้เลยเหรอ มองอะไรไม่เห็นเลย
ชั้นสอง
เห็นแต่ตรงนี้นะชั้นสอง ห้องนี้เปิดได้
สิ่งที่กูเจอแม่งอยู่ข้างหน้า
อุ้ย ไอ้ต้า ต้า กูตกใจอันนี้ กูตกใจตู้ ต้าเดี๋ยวนะมึงอยู่ไหนวะเนี่ย
ชั้นสอง
ชั้นสองอีกแล้วเหรอ ต้าแต่ว่ากูหาไม่เจอนั่นน่ะกูหาไม่เนี่ยกูหาอะไรไม่ได้เลย ชั้นสองไหนวะกูหาไม่เจอ
ชั้นสองอยู่นี่ไง
อ๋อ
ไม่ขึ้นไปเลย เนี่ยมาไปข้างหน้าไหม
กูมองไม่เห็นมันหันหัวอะไรไม่ได้เลยเนี่ย ไอ้เหี้ยมันหันหัวนี่คือมันมักหรือว่าอะไร
เนี่ย
นายอยู่ข้างหน้ากูใช่ปะ
อืม เนี่ยเดินไปข้างหน้าเลย
อ๋อ
เดินหันหลังเอออย่างเงี้ยแหละ
แล้วกูต้องเดินอย่างเงี้ย โคตรอัจฉริยะเลย
ฝั่งไหนดีเดินฝั่งไหนโอเคเดินฝั่งนี้ผมก็เดิน เฮ้ยกุญแจ
อันนี้คือห้องอะไรลองเข้าไปดิ ห้องที่มีโต๊ะโง่ๆอ่ะ แล้วก็อะไรก็ไม่รู้เอ้ย มันวิ่งผ่านหน้ากู กูไปละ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 กูไม่อยู่ละ
อะไรวิ่งผ่านหน้า อะไรวิ่งผ่านหน้ามึงเพื่อน
น้องเซน่า น้องวิ่งผ่านหน้าผม
เพื่อนมึง
เฮ้ย
โอ้ยไป
แปลแล้วครับพ่อ
อยู่นะ
อู้
มองหน้าไอ้โตอยากตาย
แบบของเขาอะ เอ้าน้องหายเอ้าน้องติดบั๊ก นี่ที่น้องติดบั๊ก
วิธีที่
อยู่ข้างหลังมึงอะ
ฮะ
อยู่ข้างหลังมึงอะเห็นไหม
เห็น
จ้องหน้าเลย เราไม่อะไรทำไมเราต้องใครอย่างนั้นด้วย มองหน้ามองหน้ามองหน้าเธอมองหน้าเธอมองไปนั่นน่ะมอง
เออ มองไปอีกมองไปอีกมองอีก
อีก
เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
โอ้ยหลุดสยอง
อ่า
โอเคกว่าจะหันได้
เออ เราอันนี้คือเราตายใช่ไหม
คืออะไรวะแกกุญแจเนี่ยตอนนี้กูมีกุญแจแต่กูหาห้องอะไรที่อะไรกุญแจไม่เจอมึงก็เดินมาดิไอ้ฟักทองหน้าหู ยูเนซัส เป็นเด็กดีนะครับน้องชาย อะไรวะเจอเตาผิงเหรอ แต่ปะเราเสียเวลาเลยเราแค่ไปต่อ บ้านของเซเลดีน่า ซึ่งเป็นคนที่ตายโดนฆาตกรโรค
มีกุญแจ
อันนี้เปิดไม่ได้ใช่ไหมมันเปิดไม่ได้วะปกติกูอ่ะ
มีกุญแจป่ะเมื่อกี้ผมเก็บกุญแจมาได้หนึ่งอันเอาเลย ไปชั้นสองไปเลยเพราะว่าผมจะมาสั่งกับเป็นที่ดู
ถ้าเกิดเจอหน้าน้องมึงห้ามจ้องหน้าน้อง
นี่ไงชั้นสองนี่
ถ้าเกิดเจอน้องต้องรีบหันหน้าหนีแล้วจะบอกให้ ไอตอนคิดต้นมันคือมันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลังมึงนายไม่เห็นน้องใช่ไหม มึงจะปิดทำไมเนี่ย
กุญแจ
กูได้มาสามเนี่ย
อ่ะไม่เก็บแล้วอ่ะ
ฮะ
ไม่เก็บอ่ะ
ป้าไม่ได้ยัง เอ้ย บ้านน้องมันแบบ
ห้องนี้คือห้องอะไร
บ้านน้องซับซ้อนอยู่นะ
ที่ตกใจหมด
ห้องนี้ไม่เคยเข้าไปห้องนี้ไม่เคยเข้าไป ห้องว่างไปอีกแล้ว
เย้
เอ้ย
ห้ามมองห้ามมอง อ่ะแล้วก็เป็นอีกแล้วอ่ะ
เออก็ไม่อีกแล้วเนาะ <laughs> หาอะไรไม่เห็นเลยเนี่ย
กูเดินไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวมึงเราก็ได้โอ้โหมองข้างหน้าเลยอย่างนี้ ในเดินอย่างเงี้ย เมื่อกี้ก็ตาเมื่อกี้ก็ตกใจใช่ไหม หลังกูกระแทก แม่กระแทกรูปแม่กู มองอะไรไม่เห็นอีกแล้วมองอะไรไม่เห็นอีกแล้ว
ชั้นสองน่าจะไม่มีอะไรแล้วอ่ะชั้นสอง เนี่ยลงมาละ
เฮ้ย อุ๊ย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  ก็คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับเพราะว่ากูไม่อยากเล่นแล้วดีมันน่ากลัวเกินไปนะครับไม่เป็นไรครับต้มยำ